สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria กันนะครับเพื่อนๆว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีตัวละครใหม่ๆนะครับรวมไปถึงรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรม Easter Event เนี่ยนะครับเพื่อนๆในปี 2024 เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาส่องรายละเอียดนะครับเพื่อนๆในการอัปเดตครั้งถัดไปกันนะแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้ยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาพูดถึงนะครับหรือว่าจะมาส่องนั่นเองนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับจะมีตัวละครใหม่ๆนะครับรวมไปถึงรายละเอียดของกิจกรรม Easter Event เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งรู้จักเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับเพื่อนๆทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยจะทำการอัปเดตนะครับทุกๆวันเสาร์นั่นเองนะเวลาประมาณตี 5ถึง 10โมงเช้านั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับเวลาในการอัปเดตเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอัปเดตช่วงประมาณตี 5 6โมงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะซึ่งนะครับเพื่อนๆหมายความว่าในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆทางเกม Creature of Sonaria ก็จะทำการอัปเดต patch ใหม่แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันทีละหัวข้อเลยแล้วกันนะว่าในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีรายละเอียดนะครับรวมไปถึงตัวละครใหม่ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวอะไรนั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยแล้วกันนะครับโดยส่วนแรกเนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรม Easter Event กันก่อนแล้วกันนะครับโดยกิจกรรม Easter Event หรือว่ากิจกรรม Egg Hunt นะครับที่ได้จัดขึ้นในเกม Creature of Sonaria อยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะถูกอัปเดตนะครับเพื่อนๆเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับหมายความว่าหลังจากวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเจ้าตัวกิจกรรม Easter Event เนี่ยจะอยู่ภายในเกม Creature of Sonaria เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวกิจกรรม Easter Event หรือว่ากิจกรรม Egg Hunt นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะถูกนำออกจากเกมไปนั่นเองนะครับในวันเสาร์ ที่ 27 นั่นเองนะครับหมายความว่าหากเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังเล็งนะครับ creature ประจำกิจกรรม Easter Event นะครับรวมไปถึงสีหรือว่าธีมต่างๆเนี่ยนะครับแนะนำให้รีบฟาร์มนะครับแล้วก็รีบนำเจ้าตัว egg เนี่ยนะครับไปแลกของรางวัลในกิจกรรม Easter ด้วยนะเพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับเจ้าตัวกิจกรรม Easter Event เนี่ยนะครับจะถูกอัปเดตนะครับแล้วก็จะอยู่ในนะครับภายในเกม Creature of Sonaria เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่กำลังเล็งตัวละครไหนอยู่หรือว่าเป็น palette ต่างๆ หรือว่า plushie เนี่ยนะครับแนะนำให้รีบไปฟาร์มแล้วก็นำเจ้าตัว egg เนี่ยนะครับไปแลกกันด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับถัดมาเนี่ยนะครับเป็นในส่วนของตัวละครใหม่นะครับเพื่อนๆที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีตัวละครนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับที่เป็น creature ตัวใหม่เลยเนี่ยนะครับ1ตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเหมือนกับแกะเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังเป็น creature นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับให้เป็นตัวละครในกิจกรรม Easter Event หรือว่ากิจกรรม Egg Hunt ด้วยนั่นเองนะโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมีชื่อว่า Ushrumesh นั่นเองนะครับถ้าผมอ่านผิดหรือว่าออกเสียงชื่อผิดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะเพราะว่าชื่อมันอ่านค่อนข้างยากจริงๆนะมันเป็นแบบ Ushrumesh หรือว่า Ushrumesh ก็ได้ Ushrumesh เนี่ยน่าจะเข้าท่ากว่านะอ่ะขอเรียกว่า Ushrumesh แล้วกันนะโดยเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นแกะนะครับเพื่อนๆที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกับแกะปีศาจอะไรทำนองนั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะมีขนเนี่ยนะครับที่มีลักษณะค่อนข้างปุกปุยแล้วก็น่ารักนะแต่ว่าหน้าตาของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะเป็น creature ที่เหมือนกับแกะที่ตายไปแล้วอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature นะครับที่เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะหาหรือว่ารับได้ภายในกิจกรรม Easter Event เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่จัดได้นะครับอยู่ใน tier 2นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น creature ประเภท carnivore หรือว่ากินเนื้อนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นตัวพื้นดินปกติเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับรูปร่างหน้าตาของเจ้า Ushrumesh เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็น creature ที่เหมาะกับการสะสมนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าความสามารถของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับมันจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับไม่แน่ว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยอาจจะออกมาแนวคล้ายๆกับเจ้ามีเนสหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะชื่นชอบดีไซน์ของเจ้า Ushrumesh มากๆเลยนะเพราะว่าเป็น creature ที่แบบหน้าตาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเกรียนๆดีนะแล้วก็แบบมีความแฟนตาซีแล้วก็สร้างสรรค์ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนั่นเองนะแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะมีวิธีการนะครับในการได้รับอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าขอเดาไว้นะว่าอาจจะใช้เจ้าตัว egg หรือว่าไข่นะครับที่เป็นค่าเงินในกิจกรรม Easter Event เนี่ยนะครับในการแลกซื้อก็น่าจะใช่นะครับเพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ้อแล้วก็ลืมบอกไปนะว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับสำหรับในกิจกรรม Easter Event เนี่ยนะครับจะมี Creature ตัวเก่านะครับที่จะถูกนำกลับมาขายในกิจกรรม Easter Event อีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเจ้า Verdant Warden นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Verdant Warden เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะถูกนำกลับเข้ามานะครับใน Event Store อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการหรือว่าอยากจะได้เจ้า Verdant Warden เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็แนะนำให้ฟาร์มเจ้าตัว egg เนี่ยหรือว่าไข่นะครับเพื่อนๆในกิจกรรม Easter Event เนี่ยนะครับเพื่อรอที่จะนำไปแลกซื้อนะครับเจ้า Verdant Warden ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับมันจะถูกนำกลับเข้ามาใน Event Store อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะว่า Verdant Warden เนี่ยนะครับเป็น creature ยังไงใช่มันก็เป็น creature ประเภท Warden นั่นเองนะครับหรือว่าตระกูลแห่งผู้พิทักษ์นะครับแล้วก็จะเป็น Warden ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายคลึงกับกระต่ายนั่นเองนะครับก็จะอยู่ในธีมของกิจกรรม Easter Event โดยตรงเลยนั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็น่าจะสูงกว่า creature ทั่วๆไปนะครับในกิจกรรม Easter Event นั่นเองนะเนื่องจากเจ้าVerdant Warden เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันเป็น creature ที่ค่อนข้างมีเกรดแล้วก็หาได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยราคาก็อาจจะสูงกว่า creature ตัวอื่นในกิจกรรม Easter Event เนี่ยนะครับเล็กน้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็แนะนำให้เตรียมเจ้าตัว egg เนี่ยนะครับเอาไว้ก็แล้วกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับในการอัปเดตนะของสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการรีเมคนะครับตัวละครเก่าที่เรียกได้ว่าเจ้าตัวละครนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับที่ได้ถูกเพิ่มเข้ามานะครับตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลยนั่นเองนะครับซึ่งเราก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้า creature ตัวนี้เป็นอย่างดีนะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครที่จะหยิบเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมาเล่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเจ้า Buukon นั่นเองนะครับโดยเจ้า Buukon เนี่ยนะครับก็เป็น creature ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครเก่าแก่มากๆเลยนะก็เท่าที่จำได้เนี่ยนะครับตั้งแต่เกมเปิดมาวันแรกเนี่ยนะครับก็เห็นเจ้า Buukon เนี่ยอยู่ในเกมตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะครับช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีคนหยิบเจ้า Buukon มาเล่นบ้างนะแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าหายสาบสูญไปเลยนะสำหรับเจ้า Buukon ซึ่งนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาก็ได้หยิบเจ้า Buukon เนี่ยนะครับกลับเข้ามานะครับนำมารีเมคหรือว่า redesign ใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Buukon เนี่ยนะครับก็จะถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อนๆให้เป็น creature ที่จากเดิมเนี่ยนะครับเป็น creature ที่แบบหน้าตาค่อนข้างที่จะทะมึนแล้วก็บึกบึนใช่ไหมซึ่งเขาได้ปรับใหม่ให้เจ้า Buukon เนี่ยนะครับดูแบบสดใสแล้วก็มีความน่ารักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนก็ตามภาพเลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่าขนาดตัวของเจ้า Buukon เนี่ยจะมีขนาดตัวที่เล็กลงหรือเปล่านะเพราะว่าดูจากในภาพแล้วเนี่ยเหมือนเจ้า Buukon มันจะมีขนาดตัวที่เล็กลงนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนๆมีเจ้า Buukon อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำเจ้า Buukon ไปสร้างตัวละครแล้วก็นำเข้าไปเล่นได้เลยนะเพราะว่าหลังจากที่ทางผู้พัฒนาเขาได้ทำการอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Buukon ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็นโมเดลใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนให้เจ้า Buukon เนี่ยนะครับมาเป็น creature นะครับที่ น่าจะมี status ที่อาจจะเก่งขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยนะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาของเจ้า Buukon ให้ดูแบบสดใสแล้วก็ดูแบบ smooth ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ยังไงเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Buukon กันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตแล้วก็แล้วกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับจะมีทั้งหมดเนี่ย3ส่วนด้วยกันนะครับสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีในส่วนของกิจกรรม Easter Event นะครับที่จะอัปเดตเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครใหม่อย่างเช่นเจ้า Ushrumesh นะครับแล้วก็เจ้า Buukon เนี่ยนะครับจะถูกรีเมคในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ยังไงเดี๋ยวเรารอทางเกมอัปเดตแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝากร้านไว้ท้ายคลิปนิดหนึ่งแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ creature นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อ creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop เองนั่นเองนะครับทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกม แล้วก็ยังมีโทเค็นนะครับเพื่อนๆที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายเลยนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเข้าไปสู่หน้าร้านของเรานั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดแชทกับแอดมินได้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีแอดมินเนี่ยนะครับพร้อมให้บริการเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆหากสนใจเนี่ยนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ